ผมไปพักโรงแรมที่กำแพงเพชรเมื่อเดือนก่อน เพราะต้องไปทำธุระแถวนั้น ได้ห้องพักราคาถูก แต่พอเปิดเข้าไป บรรยากาศมันวังเวงแปลกๆ คืนแรกก็เริ่มเลย ตอนตี 3 ได้ยินเสียงคนเคาะประตูห้อง ผมลุกไปเปิด ไม่มีใคร คิดว่าหูแว่วเลยกลับไปนอน คืนที่สองหนักกว่าเดิม คราวนี้ได้ยินเสียงคนร้องไห้เบาๆ มาจากในห้องน้ำ ตอนแรกคิดว่าห้องข้างๆ แต่เสียงมันใกล้มาก เหมือนอยู่ในห้องเรานี่แหละ ผมรวบรวมความกล้าเปิดประตูห้องน้ำ ก็ไม่เจออะไร พอจะกลับไปนอน เสียงกระซิบข้างหู ออกไป ผมขนลุกซู่ รีบออกจากห้องแทบไม่ทัน ไปถามพนักงาน เขาบอกว่าห้องนั้นเมื่อก่อนมีคนฆ่าตัวตาย ไม่มีใครกล้าพัก ผมนี่แทบช็อก คืนนั้นผมนอนไม่หลับเลย สรุปคือโรงแรมผีมีอยู่จริง และผมเจอมากับตัว ใครจะไปพักแถวนั้นถามเขาก่อนนะว่าห้องไหนห้ามพัก